โอ้ย
ไม่บอกครับ
Já lançaram a do Creu, também a do Titanic. Agora eu tô lançando a sanfona mix. Já lançaram a do Creu, também a do Titanic. Agora eu tô lançando a
เราพบกับช่างแบงค์นะครับ แล้วเราจะไปสัมภาษณ์ช่างแบงค์กันนะครับ ช่างแบงค์รถทำอะไรครับเนี่ย เครื่องสเต็ปอะไรครับเนี่ย โอ้ย
ไม่บอกครับ
มาดูฝาช่างแบงค์ครับ เดี๋ยวมาดูฝากัน
ลูก53ครับวาวีออนครับ
ลูก53 วิ่ง250 GPS นะครับ เบาๆ เร่งไม่ได้หรอกมันลอยขึ้นฟ้าครับ